ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาน้อย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปราณบุรี ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อการประเมินคัดเลือก ศกรต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศกรระดับตำบลเขาน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สี่ หมู่บ้านด้วยกันดังนี้ หมู่ที่ สาม บ้านเขาน้อย หมู่ที่ ห้า บ้านปลายน้ำ หมู่ที่ หก บ้านลงสูบ และหมู่ที่ เจ็ด บ้านใหม่พัฒนา ศกรตำบลเขาน้อย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวกัญญาลินคิดควร ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปราณบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปราณบุรี บุคลากรที่รับผิดชอบในพื้นที่ศกรระดับตำบลเขาน้อย ประกอบด้วย นางสาวจรวยพรจันชูกลิ่น ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวดอกอ้อกล้าหาญ ครูกศนตำบล ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ศกรระดับตำบลเขาน้อย เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ และนักศึกษาสกรที่มาพบกลุ่ม มีจำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน และภาคเรียนที่ หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักศึกษา เก้าสิบห้า คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้มีการชี้แจงให้นักศึกษาได้รับทราบข้อมูล รายวิชาที่ต้องเรียนของแต่ละสัปดาห์ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอนในรูปแบบบทเรียนออนไลน์ Google Classroom หรือเรียนรู้ผ่านสื่อสถานีวิทยุโทรทัศน์รายการ อี ที วี และสื่อ YouTube ความสำเร็จของการดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานมีดังนี้ ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมดังนี้ โครงการสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต โครงการคุณธรรมจริยธรรมในการสืบสานประเพณีไทย โครงการอบรมลูกเสือวิสามัญ และโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดเป็นต้น ผู้เรียนร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของผู้เรียนที่เข้าสอบ เอ็น เน็ต และ E-Exam ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสาม มจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนที่เข้าสอบปลายภาคทุกระดับในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศกรระดับตำบลเขาน้อย ได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในพื้นที่มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย และมีบางกิจกรรมมีผลการดำเนินงานเกินเป้าหมายที่กำหนด ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง สร้างงานสร้างอาชีพ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เช่นหลักสูตรการทำเครื่องแกง หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์จากเชือก หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรหลักสูตรงานประดิษฐ์ของใช้จากกระดาษหนังสือพิมพ์ ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ได้แก่หลักสูตรการทำกระถางต้นไม้ซีเมนต์ หลักสูตรช่างทาสี การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการทำแซนด์วิช หลักสูตรอาหารเพื่อสุขภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการทำกระถางรักโลก หลักสูตรการประดิษฐ์จากวัสดุของเหลือใช้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดหลักสูตรการปลูกผักสวนครัว หลักสูตรการปลูกพืชสมุนไพร ความสำเร็จในการจัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ศกรระดับตำบลเขาน้อย มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวนหนึ่งแห่ง ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในบ้านหนังสือชุมชน บ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่เจ็ด ตำบลเขาน้อย มีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ สามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งมีนายนนทชัย เพ็ญเทศ เป็นเจ้าของบ้าน และเป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการอ่าน และเป็นนักอ่านยอดเยี่ยม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปราณบุรี จึงได้มอบเกียรติบัตรให้เพื่อแสดงความขอบคุณ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกรตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ศกรระดับตำบลเขาน้อย มีอาคารเป็นเอกเทศ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชน สะดวกต่อผู้เข้ารับบริการ และเป็นศูนย์รวมการทำกิจกรรมต่างๆ ของคนในชุมชน มีการจัดมุมให้ความรู้ต่างๆ เช่น มุมส่งเสริมการเรียนรู้ดิจิทัลชุมชน มุมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุมส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย มุมส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และมีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ มีข้อมูลแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในเว็บไซต์ต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศกรระดับตำบลเขาน้อย มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีผลเป็นเชิงประจักษ์โดดเด่น ได้ส่งนักศึกษาได้แก่นางสาวทิติพรแสงกลิ่น นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องอิฐบล็อกปูพื้นจากขยะรีไซเคิล ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสมุทรสาคร และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมระดับประเทศ ได้รับรางวัลชมเชย ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ ว่ากอสกรระดับตำบลเขาน้อย ได้รับเกียรติบัตรในการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรระดับตำบลเขาน้อย มีการจัดการศึกษาต่อเนื่องที่เป็น Best Practice ได้แก่หลักสูตรการทำเครื่องแกง โดยมีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เครื่องแกงถือเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับความต้องการของชุมชน เนื่องจากมีผู้รู้และภูมิปัญญาในท้องถิ่น สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว สกรระดับตำบลเขาน้อย มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย เช่น Google Classroom YouTube ไลน์ Facebook คิว อาร์ Code และมีการรายงานผลในรูปแบบออนไลน์ และจัดทำรายงานผลเป็นรูปเล่ม ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership สกรตำบลเขาน้อยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านลงสูบ สถานีตำรวจภูธรอำเภอปราณบุรี สาธารณสุขอำเภอปราณบุรี เกษตรอำเภอปราณบุรี พัฒนาชุมชนอำเภอปราณบุรี ปศุสัตว์อำเภอปราณบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี ในการส่งเสริม สนับสนุนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การดำเนินงานการจัดกิจกรรมดังกล่าว ตรงความต้องการของชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดความพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรม ทำให้สกรระดับตำบลเขาน้อย ได้รับการยอมรับจากชุมชน ส่งผลให้การดำเนินการกิจกรรมต่างๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์ สกรตำบลเขาน้อย มีคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริม พัฒนาประชาธิปไตยตำบลเขาน้อย และได้รับเกียรติบัตรเกี่ยวกับการส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ระดับตำบล จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation สกรระดับตำบลเขาน้อย มีการนำนวัตกรรมการสร้างสื่อ การเรียนการสอน ประกอบด้วยสื่อโมเดลการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โมเดลการวัดความยาว โมเดลโครงสร้างของโลก โมเดลจักรวาล โมเดลอาหารห้าหมู่ แผนพับเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อผลิตมือ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สกรระดับตำบลเขาน้อย มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์วางแผน ตัดสินใจ ประเมินผลและชื่นชมผลงานที่เกิดจากการนำนวัตกรรมมาเป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ ศกรระดับตำบลเขาน้อย มีแนวทางการพัฒนาต่อยอดสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ให้มีความหลากหลาย มีความทันสมัยอย่างต่อเนื่อง และให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน
สวัสดีครับ กับผม นายศักดิ์ชัยเกิดบ้าน ภาคีเครือข่าย ของสกลตำบลเขาน้อย สกลได้ จัดกิจกรรม กับชุมชนตำบลเขาน้อย ซึ่ง ทำให้ชาวบ้านได้มีความรู้ ในการทำ เรื่องจักสาน หรือการทำเครื่องแกง ทำให้ชาวบ้านมีอาชีพ ทำต่อไปในอนาคตได้ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทน ภาคี ตำบลเขาน้อยขอขอบคุณ สกล เขาน้อย เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้ามาจัดกิจกรรมในตำบล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิชยามีวรรณะ ได้เข้ามาเรียนต่อในสกลตำบลเขาน้อย ในระดับชั้นมัธยมปลาย ซึ่งตอนนี้ดิฉันได้ศึกษาจบแล้ว เพื่อจะเอาวุฒิตรงนี้ไปศึกษาต่อในระดับชั้นต่อไป ในระหว่างที่ดิฉันได้ศึกษาที่นี่ ดิฉันได้รู้จักเพื่อนมากมาย ได้ทำกิจกรรมร่วมๆกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จบไปครั้งนี้ ดิฉันจะใช้วุฒิให้เป็นประโยชน์ที่สุด ก็ขอขอบคุณ ทางสกลตำบลเขาน้อยและคุณครูอ้อที่ให้โอกาส เด็กๆ หรือทุกคนที่อยากจะเรียนต่อได้มาศึกษาที่นี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของสกลตำบลเขาน้อยนะคะ ความประทับใจที่ได้รับก็คือชอบที่ว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ค่ะ มีกิจกรรมที่ทำร่วมกับสถานที่อื่นๆทำร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นนะคะ เราก็มาได้มารู้จักกันในที่นี่เยอะพอสมควร ใบประกาศที่ได้รับมานะคะ และก็ใบวุฒินะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังจะเรียนต่อป.ตรีนะคะ ปัจจุบันได้ทำอาชีพร้านเสริมสวยมาตลอดเลยนะคะ กสรที่นี่ได้เรียนจบไปด้วย ขอขอบคุณคุณครูผู้สอนนะคะที่ได้ ให้ ได้มายืนในจุดจุดนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ศกรระดับตำบลเขาน้อย ขอจบการนำเสนอการประเมินคัดเลือกศกรต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ